รายการสุดท้ายครับ
เอาละครับเข้าที่นะครับวิ่งผ่านแล้ว10 คูณ 30 เมตรหญิงอนุบาล3ครับ ปล่อยตัวไปแล้วฮะคนที่1ครับตอนนี้ มาคนที่1วิ่งมาไป
สีฟูกลับมาก่อนครับ
นั่นไงไปของพ่อวิ่งหาฝั่งโน้นนั่นนี่ฮะ อ๋อดูฮะเป็นการวิ่งแนวใหม่นะครับสามารถเอาไปใช้การแข่งขันได้ครับวิ่งสวนทางกันครับ เอาสิครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวิ่งต่อไปครับ
เนี่ย กีฬาเด็กเราจะเห็นภาพน่ารักน่ารักพวกนี้ครับ
คนที่3ตอนนี้ครับพี่มัธยาสีส้มนำอยู่และคนที่4สีส้มครับส่งก่อนครับ
แน่นอนจริงครับสีส้ม
โอ้โหสีส้มตอนนี้รู้สึกว่า1 2 3นี่ติดหมด
และทำเหมือนมีลูกเล็กเลย เรื่องนพดล
สร้างภาพ
สร้างภาพ
เอาละฮะตอนนี้สีส้มส่งก่อนแล้วครับเป็นคนที่6หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้โหครับวิ่งเร็วจริงๆครับสีส้มปีนี้ครับ
โอ้โหสีส้มครับ วิ่งเป็นสีส้มวิ่งเป็นครับ
แต่ก็สังเกตมานานแล้วครับ
ครับ
บอกว่ามาดูน้องแต่ไม่เชียร์ใครครับสองคนนี้
ครับผม
ทำท่าเหมือนโดดเรียนมา
คนที่ไหนฮะคนที่8ใช่ไหมครับ คนที่8ครับสีส้มคนที่8ครับ สังเกตได้จากการส่งบอลนะครับคนที่9สีส้มครับโอ้โหเดี๋ยวดูพี่ดูสีส้มนะโอ้โหเดี๋ยวแข่งกับสีฟ้าเอาละตอนนี้ครับส้มกับฟ้าครับใครส่งก่อนคนที่10ครับ
โอ้โห
สีส้มครับสีส้มครับส่งก่อนสีส้มครับสีส้มสีส้มสีส้มแล้วก็ที่1ครับสีส้มเข้าไปครับ
โอ้โหครับ
สีฟ้าและก็ตามด้วยสีม่วง